สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับผมมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับพอดีล้อตัวเนี้ย ลูกค้าก็ถามมาพอสมควรนะครับแล้วก็อยากให้ผมไลฟ์ให้ดูว่าเป็นล้อสภาพอะไรอยู่นะครับตัวนี้นะครับที่ผมมีเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด2ชุดนะครับก็คือเป็นล้อสภาพใหม่เลย 100% ลงจากเรือนะครับแล้วก็2เลยก็คือเป็นสภาพมือ2นะครับหาได้ในประเทศไทยทั่วไป นะครับผมแต่ว่าของล้อตัวนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะครับแต่ถ้ามือสองยังพอหาซื้อได้แต่ต้องรอจังหวะแต่ผมมีทั้งสองแบบ นะครับตัวนี้ที่ผมถืออยู่เนี้ยจะเป็นล้อสภาพใหม่ลงจากเรือเลย นะครับก็คือสังเกตได้จากรูน็อตยังไม่ได้ถูกขัน นะครับไม่มีคราบของเกลียวน็อตแต่ประการใด นะครับผมตัวนี้เป็นสภาพใหม่ๆ 100% นะครับล้อแท้เดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับนี่ที่ผมบอกเห็นไหมครับ ล้อแท้สังเกตจากดุมกลางเห็นไหมครับ ทุกอย่างใหม่หมดนะครับหน้าแปลนพวกนี้ใหม่เลยนะเพราะว่าถ้าเกิดใช้งานแล้วเนี่ยจะมีพวกคราบสนิมคราบน้ำมันแน่นอน นะครับขอบ16นิ้วกว้าง6นะครับผมล้อกว้าง6นิ้วเท่านั้นนะครับแล้วก็มีตรา Honda Motor เห็นไหมครับชัดเจนนะครับตรา Honda Motor ล้อแท้ 100% นะครับผมแล้วก็มีเอ็นไก่นะครับผม
3จาน10อะครับ
นะครับผม เอ็นไก่ไปทุกงานนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นขนาด4รูมาตรฐาน
ลูกค้าขอรูปแบบดอกยางหน่อยดิไอ้ช้างนี้
นะครับ ใส่รถ Honda 4 รู ได้ทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น City Jazz Freed Brio หรือ Mobilio ใส่ได้หมดนะครับแล้วก็ในอนาคตจะมี4รูอะไรก็ตามของ Honda ออกมาอันนี้ใส่ได้ นะครับอันนี้เป็นล้อ Modulo แท้นะครับที่ Honda ทำออกมา ไม่ได้เอาล้อ Honda ธรรมดามาใส่ฝา Modulo แล้วบอก Modulo นี้ไม่ใช่อันนี้ตัวแท้ นะครับเป็นขอบ16นิ้วนะครับผม หน้าร้านเรานะครับเป็นเต็นท์สีขาวแดง วันนี้ก็หิมะลงนะครับไม่ใช่หิมะที่หมอกนะครับผมแต่ดูข่าวแล้ว เป็นควัน นะครับแถวพระราม2ยังไงก็รับประกันเลย 100% ควันนะครับไม่ใช่หมอกเพราะว่าถ้าหมอกหนาอย่างเนี้ยมันจะต้องอากาศอยู่ประมาณหลักหน่วยองศาแล้วนะครับผมก็คือแบบชัดเจนแต่เมื่อกี้ออกไปตอนเที่ยงร้อนจัดเลยแต่ขาวโพลนเลยเนี้ยคือกลุ่มควัน ฝุ่น PM 2.5 ยังไงก็ ดูแลสุขภาพนะครับผมใส่แมสนะครับตอนนี้ซื้อแมสแล้วคุ้มมากเลยนะ กันได้ทั้งฝุ่นแล้วก็โควิด -19 นะครับลูกค้าที่มาร้านเราทุกท่านไม่ต้องห่วงนะครับปลอดภัยนะครับผมมีเจลล้างมือให้นะครับ ทุกอย่างนะครับอนามัยลูกค้าท่านใดก็ตามไม่ต้องกังวลนะครับร้านเราไม่มีการแพร่ระบาดโควิด -19 แน่นอน นะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ